พอก่อนหรือพร้อมบวก ถ้าวันพีซมีตอนใหม่มาอีกพันตอน
แค่ตอนเนี้ยก็พอแล้ว
เราอาจจะเป็นไบโพล่าละกัน เอ้ยเดี๋ยวดูเอ้ยเดี๋ยวพอละอะไรเงี้ยเออ
ถ้าอีกพันก็ประมาณ สองพัน กว่าตอนเอง
โอ้โห
ถ้าเกษียณแล้วมานั่งดูกับเพื่อน อาจจะมีคนตุยก่อน
เราจะต้องไปเป็นโจรสลัดแบบลูฟี่
พอก่อนละกัน ถ้าคนนั้นไปไหนแล้วแบบเจอแต่เรื่องลูฟี่ไม่ต่างเลย
พร้อมบวกนะ ไม่ค่อยเจอโจรสลัดที่แบบว่าแซบปัวปัวปัวแบบนี้
ถ้าจูจูสึไม่มี gojo เราจะพอก่อนหรือพร้อมบวก
หนูว่าพร้อมบวก
พร้อมบวกครับ
อยากรู้ว่าเป็นยังไงต่อ
อ๋อ
ก็มีดีอยู่พอตัว
พอก่อนก็ได้มั้งครับ
อิตาโดริคุงอะมีตัวไหนที่คิดว่าน่าสนใจมากกว่า gojo ไหม ถ้าเราจะต้องเป็นอสูรแล้วน่ารักแบบเนซึโกะ
ฟังนะพร้อมบวกสุดๆเอาบวกไหมล่ะ
ไม่ไม่อยากเป็นอสูร อยากพูดได้
เนสโกะก็พูดได้ อุ้ย
เอ้ยเอ้ย
เอ้ย หรือเปล่า
ถ้าเป็นไซตามะหนึ่งวัน พอก่อนหรือพร้อมบวก
พร้อมบวกครับ
แน่นอนว่าพร้อมบวกเป็นคนที่สุขภาพดีซิทอัพวิดพื้นวิ่งแข็งแรงหัวโล้น
อ่า คืออยากหัวโล้น ตื่นมา อุ้ยหัวโล้นเลยเป็นไซตามะ จะทำอะไรบ้าง
อยากลองวัดพลังกับอะไรสักอย่างหนึ่งอะครับ
อาจจะต้องแบบไล่แมลงมาจากห้องให้ได้
คือเป็น quest แรกเลย
ถูกที่เป็นไซตามะต้องทำให้ได้ก่อนด้วยกำปั้นของเราอันนี้
อ๋อโอเคอ่ะต้อง เราเป็นเอเรนตัดสินใจยังไง พอก่อนหรือพร้อมบวกกับคนทั้งโลก
อาจจะพอก่อน
พร้อมบวกครับ
นี่คือคำถามวาระระดับชาติได้เลยนะเนี่ย
อยากจะช่วยเหลือถึงที่สุดใส่เดี่ยวได้หมดครับ
ปล่อยให้เขาไปเพื่อระดับชาติเถอะ หนูขออยู่ในรั้วแล้วกัน
อาจจะไม่เหลือเรือให้อยู่แล้ว
อ้าว
อุ้ย
เอ้า เหยียบมันให้หมด เราต้องเหยียบให้มันทั้งโลก